สถาบันสอนเต้นและการแสดง I2S Dance School จังหวัดขอนแก่น กับการสอนทุกรูปแบบการเต้นที่คุณสนใจ จากครูผู้สอนที่มีประสบการณ์จากเวทีการประกวดจริง การันตีการสอนด้วยรางวัลระดับโลกมากมายกว่า 100 รางวัล สถาบันสอนเต้นชั้นแนวหน้าของภาคอีสาน I2S Dance School สถานที่เรียนได้มาตรฐานใจกลางเมืองขอนแก่น ควบคุมด้วยระบบ AI ระดับโลก พร้อมหลักสูตรที่ครบวงจร ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงระดับมืออาชีพ ทุกเพศ ทุกวัย ทุกรูปแบบที่คุณสนใจ ด้วยวิธีการสอนที่เข้าใจง่าย เลือกวันและเวลาได้เอง รับประกันผลการเรียนในทุกคอร์ส ครบจบในที่เดียว สถาบันสอนเต้นที่จะพาคุณสนุกสุดมันไปกับกิจกรรม ที่จะพัฒนาทักษะและความสามารถทางด้านการเต้น ให้ผู้เรียนมีเวทีแสดงความสามารถอีกมากมาย ก้าวเข้าสู่เวทีระดับประเทศและระดับโลก หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรักและชื่นชอบในการเต้น ไม่ว่าจะเป็นการเต้นเพื่อออกกำลังกาย เพื่อความสนุกเพื่อแข่ง หรือเพราะความชอบส่วนตัว เราพร้อมที่จะดูแลคุณ การเรียนที่คุณจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมมากมายจากทางโรงเรียน อีกทั้งยังมีเวทีรองรับสำหรับผู้เรียน แบบจัดหนัก จัดเต็มตลอดทั้งปี ที่จะมันไปพร้อมกับผลงานบนเวทีระดับโลกจากทางโรงเรียน อาทิเช่น รายการ Thailand's Got Talent เวทีช้างเผือก Super Mom The Voice ไมค์ทองคำ Star Kids จากช่องฟรีทีวี 3 7 9 และหลากหลายรายการมากมาย ที่จะพาผู้เรียนเปิดประสบการณ์ พัฒนาขีดความสามารถ เพิ่มโอกาสในการฝึกซ้อมให้กับผู้เรียนในทุกๆด้าน เป็นหนึ่งทางด้านการดูแล และการสอนที่มีประสิทธิภาพ รับประกันผลหลังการเรียนในทุกๆคลาสเรียน และการจัดงานจากทางโรงเรียนที่เป็น Organizer จัดงานระดับโลกมากมาย ตลอดช่วง 20 ปีที่ผ่านมา I2S Dance School Your achievement is on success เพราะความสำเร็จของคุณคือความสำเร็จของเรา
สวัสดีครับผมอูจุนกรคุณาทิพย์อภิสิรินะครับเป็นนักแสดง GMMTV ครับผมพูดถึงความในใจกับโรงเรียนสอนเต้น I2S นะครับมีเรื่องราวมากมายสำหรับตัวอูนะครับเพราะว่าอูเนี่ยเริ่มต้นการเต้นมากับทีมที่ชื่อว่า I2S ครับก่อนที่จะมาเป็นโรงเรียนสอนเต้นคือเราต้องบอกว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเวทีกันมากว่า100เวทีแล้วก็มั่นใจว่าวิสัยทัศน์ของผอ.โรงเรียนนี้เนี่ยเยอะมากๆเพราะว่าเราผ่านประสบการณ์กันมาเยอะพอสมควรแล้วก็ทำให้ประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถและเห็นจุดที่เราจะสามารถพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับกับโรงเรียนสอนเต้น I2S ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนเต้นที่ผมบอกเลยว่าเป็นโรงเรียนชั้นแนวหน้าของจังหวัดขอนแก่นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนนะฮะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้คุณลูกหลานนะครับ มาเริ่มต้นมีกิจกรรมหรือว่ามาเริ่มเต้นนะครับ ก็แนะนำฮะมาที่นี่ได้เลยครับผมโรงเรียนสอนเต้น I2S Dance School ครับ